ในนามของคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายองค์กรนักพัฒนาที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมและเรื่องสิทธิชุมชนในพื้นที่ภาคใต้กว่า 20 องค์กร ได้มีการประชุมร่วมกัน เมื่อวานนะครับ เพื่อติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาอยู่ในหลายพื้นที่ณวันนี้นะครับซึ่งเรามีความกังวลอยู่ใน หลายๆเรื่องนะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่า ในฝั่งของทางรัฐบาลหรือว่าทางคสช.เองนะ ถ้ายังดำเนินนโยบายในลักษณะของการ คุกคามหรือว่าปิดกั้นการแสดงออกของ ประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาของรัฐบาลในขณะนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นประเด็นที่จะสั่งสมและทำให้เกิดการ เคลื่อนไหวในทางการเมืองที่ไม่ดีได้ในอนาคตนะครับเราจึง อยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับผ่านแถลงการณ์ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทางคุณวิโชคศักดิ์ได้เป็นคนอ่านนะครับเพื่อแสดงเจตนาของเครือข่ายนักพัฒนาในภาคใต้ว่าณวันนี้เรามีความคิด ยังไงกับรัฐบาลในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเชิญคุณวิโชคศักดิ์ครับ
แถลงการคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้เรื่อง ให้ยกเลิกกฎอัยการศึกหยุดปิดกั้นคุกคามการแสดงออกของประชาชน หลังการยึดอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งต่อมาได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ฉบับปีพ.ศ. 2557 ได้มีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติ และได้มีกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญ ฉบับถาวร โดยให้เหตุผลว่าเพื่อลดความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นจากหลายฝ่าย เพื่อต้องการที่จะให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปและมีวาระแห่งชาติ เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนำไปสู่ความผาสุกของประชาชนร่วมกันนั้น แต่ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาการออกประกาศออกคำสั่ง และการดำเนินนโยบายในนามของคณะรัฐบาลชั่วคราว กลับสร้างความเดือดร้อนและเกิดผลกระทบกับประชาชน ทุกระดับทั่วไปทั้งประเทศ มีการใช้กำลังทหารคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ แผนแม่บทการจัดการป่าไม้แห่งชาติและกฎอัยการศึก เข้ารุกไร่ ที่อยู่อาศัยที่ทำกิน และตัดโค่นผลนาสินของประชาชนคนเล็กคนน้อย ใช้กำลังทหารและอำนาจในการออกคำสั่ง ลดกระบวนการและขั้นตอนสำคัญในการศึกษาผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นที่ ในการจัดทำโครงการขนาดใหญ่ต่างๆทั้งที่กระบวนการดังกล่าวเป็นผลดีของประชาชนโดยทั่วไป ใช้กำลังทหารและอำนาจตามกฎอัยการศึก เข้าข่มขู่คุกคามจับกุมประชาชน นักวิชาการ ที่แสดงความเห็นคัดค้านการเดินหน้าสัมปทาน ปิโตรเลียมรอบที่ 21 ในนามของขาหุ้นปฏิรูปพลังงาน ที่ได้เสนอให้มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการจัดการผลประโยชน์พลังงานเสียใหม่ ใช้อำนาจในนามของรัฐบาลประกาศเดินหน้าโครงการขนาดใหญ่ ภายใต้แผนพัฒนาชายฝั่งทะเลภาคใต้ อย่างเช่นการพัฒนาโครงข่ายโลจิสติกส์ โครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกปากบาราท่าเทียบเรือน้ำลึกสวนกง เชื่อมสองฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันที่จังหวัดสงขลาและสตูล และใช้อำนาจทหารตามกฎอัยการศึก ละเมิดสิทธิประชาชนที่จะ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในหลายวาระหลายโอกาส ใช้กำลังทหารและอำนาจตามกฎอัยการศึกข่มขู่คุกคามขัดขวางประชาชน ไม่ให้มีส่วนร่วมในการคัดค้านโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ ใช้อำนาจในนามของรัฐบาลออกแผนแม่บทแก้ไขปัญหาการประมง โดยไม่สนใจฟังเสียงของชาวประมงขนาดเล็ก แอบสอดไส้ นิรโทษกรรมเรือประมงเถื่อนตอบสนองความต้องการของนายทุนเรือประมงขนาดใหญ่ไม่สนใจการรักษาฐานทรัพยากรทางทะเลให้ยั่งยืนในระยะยาว ใช้กำลังทหารและกฎอัยการศึกปิดกั้น คุกคามและการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน เพื่อที่จะจำกัดการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสาธารณะของประชาชน ดังเช่นกรณีของคุณนาตยาแวววีรคุปต์ผู้ดำเนินรายการเวทีสาธารณะและเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทย คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้ มีความเห็นว่าการใช้กฎอัยการศึกในปัจจุบันนั้น ได้ปิดกั้นการแสดงออกของประชาชนและผู้ได้รับผลกระทบ ได้รับความเดือดร้อนจากการบริหารราชการแผ่นดินในมิติต่างๆและในขณะเดียวกันก็ได้ใช้อำนาจนี้ ทำการผลักดันเดินหน้าโครงการและกิจกรรมต่างๆของรัฐบาล ที่อาจสร้างความเดือดร้อน เกิดผลกระทบกับประชาชนในหลายพื้นที่โดยไม่ยอมรับฟังเสียงสะท้อนใดๆทั้งสิ้น ลักษณะการดำเนินการดังกล่าวนั้นไม่ใช่วิสัยของประเทศที่เดินหน้าแล้ว และถือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ เราเห็นว่าการประกาศกฎอัยการศึกในช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองจนถึงขณะนี้ ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลและมีกลไกต่างๆในการดำเนินการตามวาระต่างๆเพียงพอแล้ว ในโอกาสที่รัฐบาลจะสร้างบรรยากาศการปฏิรูปประเทศ จึงควรสร้างพื้นที่เปิดกว้างให้มีการรับฟังความคิดแนวคิดข้อเสนอแนะ และการสะท้อนความเดือดร้อนที่แท้จริงของชาวบ้าน และประชาชนในทุกรูปแบบ เราจึงขอเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะรัฐบาล ยกเลิกกฎ อัยการศึกในทุกพื้นที่เพื่อแสดงถึงความจริงใจในการบริหารประเทศนี้ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป แถลงการในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2557 คณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้
ครับในหลังจากนี้ไปนะครับในนามของคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้นะครับจะ เฝ้าติดตามท่าทีของรัฐบาลและคสช.ต่อข้อเรียกร้องดังกล่าวนะครับและก็หากไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นคาดว่าในไม่ช้านี้นะครับการนัดหมายพี่น้องเครือข่ายองค์กรนักพัฒนาเอกชนทั้ง4ภาคนะครับจะมีการพบเจอกันเพื่อประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่าคงจะมีการ ปฏิบัติการอะไรสักอย่างหลังจากนี้ไปครับขอบคุณนะครับ โอเคไหม